สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก อากาศดีครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก เสาร์อาทิตย์ที่แล้วฝนตกครับ มื้อนี้ก็วันจันทร์แล้ว บ่าวหน่องมาจากกระท่อมหลวงปู่สวง วัดป่าโนนหนองคู บ่าวหน่องก็เลยแวะมาหาแม่ แล้วก็มาบอกเลขต่องวดของพี่สาวทางไกลครับ งวดที่แล้วครับ เพิ่นให้ไว้ 207 เพิ่นก็ถืกอีกแล้วครับ 72 แต่ว่ายังเหลือ 02 20 กับ 07 70 ยังบ่ทันออก งวดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะมาฟังกันว่ามื้อนี้ตัวเลขของเพิ่นให้ตัวใดมา ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือว่าล่ะเนาะ ที่บ่าวหน่องเว้าอยู่ประจำก็คือ มันอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็ไปไหว้ปู่อยู่วัดป่าโนนหนองคูมา บ่าวหน่องก็ไปขอโชคนั่นแหละ ขอโชคคือเก่า ขอโชคต่องวด บ่าวหน่องก็เลยมาขอให้พี่สาวเพิ่น เพิ่นบอกว่าให้จับลูกปิงปอง เพิ่นว่างวดนี้เอาลูกสองลูกก็พอ งวดนี้จับสองลูกก็พอ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับให้เพิ่นครับ แล้วก็สิมาบอกเลขต่องวดเพิ่นนำ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เดี๋ยวไปจับลูกปิงปองนำกันก่อน แล้วจั่งมาเบิ่งมาฟังว่าเลขต่องวดของพี่สาวทางไกลเพิ่นให้ตัวใด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับผม นี่ครับผม เลขที่พี่สาวเพิ่นให้ต่องวด งวดว่าหั้นก็คือ รูปของแม่ฮันนี่ครับผม เลขในรูปแม่ฮันนี่ก็คือ งวดก่อน งวดนั้นเพิ่นให้ 702 งวดวันที่ 16 เพิ่นให้เมื่อกี้ 207 ครับ 207 ก็ถืกทั้งสองงวดซ้อนครับผม ถูกทั้งสองงวดซ้อนเลย 72 งวดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดมา แล้วก็มาจับลูกปิงปองนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับผม พี่สาวจากทางไกลเนาะ เพิ่นศรัทธาแม่ เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็มารับโชค แล้วมาขอโชค งวดของเลขพี่สาวทางไกล เว้าตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ เข้าเกือบทุกงวดครับ คันบ่เข้าก็คือหนึ่งงวด นอกนั้นก็เข้ามาสองงวดสามงวดต่อกัน แล้วก็จะมาเว้นหนึ่งงวด ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใดเนาะ นี่ครับ เลขปิงปอง งวดวันที่ 10 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับผม จับลูกแรกครับผม หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 หมายเลข 7 ครับ ตัวแรกครับผม หมายเลข 7 เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่ 2 ครับผม สิเป็น 7 หยังน้อ แม่สิให้ 7 หยังงวดนี้ งวดวันที่ 16 โอ้ย 16 จะแม่นเว้าผิด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับผม เว้าผิดเว้าถูก โอ้ยเนาะ จะแม่นเป็นตาซังคนแท้เนาะ บ่ได้แนมนะครับเด้อ ลูกที่ 2 ครับ
สงสัยบรรยากาศมันเป็นยังไง
79 ครับผม 79 79 ครับผม สาธุ สาธุ ขอให้แม่มอบโชคให้ลูกหลาน สู่ผู้สู่คนนะแม่เด้อ 79 ครับผม 79 เดี๋ยวมาฟังเลขต่องวดของพี่สาวเพิ่นครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับผม สาธุ สาธุ เห็นกันแล้วนะครับเนาะ เลขปิงปองพี่สาวจากทางไกล พอดีบ่าวหน่องจับลูกปิงปองแล้ว บ่าวหน่องว่าจะนั่งอัดคลิปอยู่หั่น พอดีมีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อย ก็บ่สามารถนั่งอยู่นั่นได้ บ่าวหน่องก็เลยมาอัดต่ออยู่บ้าน แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เห็นกันแล้วนะครับเนาะ เลขพี่สาวของเพิ่นที่เพิ่นให้บ่าวหน่องมาจับลูกปิงปอง 79 ครับ 79 บ่าวหน่องเห็นเลขบ่าวหน่อง เอ๊ะ แปลกใจ เป็นหยังแม่ให้ตัวนี้มาอีกบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันตรงกันกับเลขที่เพิ่นให้มา ตรงกันจนแบบ จักสิว่าจั่งใด จำได้บ่ครับ งวดก่อนที่พี่สาวทางไกลเพิ่นให้ 907 9 เอ้ย บ่แม่น งวดนั้นเพิ่นให้ 0097 ที่ว่ามันออกสามตัวโตดนะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับ เพิ่นให้มาสองหาง เพิ่นให้มาสองหาง เลขสามโตเด้ เพิ่นให้มาสองหาง แต่ว่าเพิ่นยังตามเลขตัวเก่านำ คือ 207 เลขลูกแม่น่ะ เพิ่นก็ยังตามอยู่ 207 เพิ่นก็ยังตาม เพิ่นถืก 72 มาสองงวดซ้อนครับ บัดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกสองหาง มันก็จะรวมเป็นสามหาง สี่หางครับ จับลูกปิงปอง แม่นบ่ครับ งวดนี้เพิ่นให้มา 079 บ่าวหน่องเพิ่นว่า บ่าวหน่องยังถามเลยว่า เป็นหยังพี่คือมักเลขตัวนี้ บ่รู้บ่าวหน่อง พี่ตามเลขตัวนี้มาหลายงวดละ จั่งที่ว่ามันออก 09 น่ะ พี่ก็ได้ แต่ว่าพี่บ่ได้ให้เลขตัวนี้ไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วก็ 626 626 079 กับ 626 มักบ่ครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะครับเนาะ แล้วก็เพิ่นตามเลขเก่าเพิ่นก็คือ 207 งวดว่าให้ 72 ให้ 702 งวดนี้ให้ตกกลับก็คือ 207 เพราะว่ามันยังบ่ทันออก 0220 แล้วก็ 0770 ยังบ่ทันออก อย่าลืมแตกสองตัวออกนำเด้อเพิ่นว่า อย่าลืมแตกสองตัวออกนำแน่ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้มานี่คือความหมายหยัง 626 หรือว่าเพิ่นซื้อเลขรถหลวงปู่ว่าที่ว่า 66 นะ บ่แน่นะครับ 66 แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนว่า 66 เพิ่นเขียนว่า 626 เพิ่นว่าให้ไปแตกเอาเอง เพิ่นว่า ให้ไปแตกสองตัวเอาเอง ยังไงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขพี่สาวทางไกลครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบ่าวหน่องบ่ได้ไป เพราะว่าหยัง ฝนตก มื้อนี้ก็วันจันทร์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันจันทร์ บ่าวหน่องบ่ได้ บัดนี้บ่าวหน่องกลับมาจากไอ้วัดป่าโนนหนองคู บ่าวหน่องกลับมาจากวัดป่าโนนหนองคู บ่าวหน่องก็แวะมาบอกเลขต่องวดของพี่สาว จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เข้ามารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็คนก็ถามมาหลายอยู่ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้แล้วบ่ บ่าวหน่องบอกว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดไว้แล้วครับ ผู้ลางคนบอกว่าก็ได้เบิ่งอยู่ในช่องนั้น แต่ว่าอยากได้ยินจากปากบ่าวหน่อง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็อยากได้ยินจากปากบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็บอกอยู่ว่าบ่าวหน่องซื้ออัน 2 เอ้ย บ่แม่น 2 807 817 407 แล้วก็ 417 ที่บ่าวหน่องให้เลขต่องวดไว้ ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็กลับไปย้อนเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าแม่นจริงบ่ ให้จั่งใดไว้ บ่าวหน่องก็บอกเพิ่น เอา บ่าวหน่องยังมักตัวนี้บ่ มักอยู่ครับ เพราะว่าบ่าวหน่อง งวดว่าหั่นบ่าวหน่องซื้อ 718 บ่าวหน่องซื้อ 718 บ่าวหน่องก็จะตามอยู่ บ่าวหน่องยังตามอยู่ 718 นี่ บ่าวหน่องยังตามอยู่ แต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องนั่น บ่าวหน่องให้ 817 นี่ละ หกกลับนี่ละ ในหกกลับนี่ละ 718 817 อีหยังนี่ละ ในหกกลับนี่ บ่าวหน่องก็ยังตามอยู่ครับ กับมักไผมักมันเนาะ แต่ว่าส่วนเลขสองตัว เดี๋ยวจั่งมาว่ากัน บ่าวหน่องงวดนี้เลขสองตัวบ่าวหน่องก็มัก 6 กับมัก 9 อยู่ มัก 6 กับมัก 9 แต่ว่าสิเป็น 6 หยัง แต่ว่าสิเป็น 9 หยัง ก็เดี๋ยวจั่งคอยติดตามเนาะครับเนาะ เห็นแล้วครับเนาะ เลขพี่สาวทางไกล จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ก็ขอให้ถูกหวยนำกันไปทุกๆงวดครับผม สวัสดีครับ